โรงงานที่ได้มาตรฐานมีผู้ดูแลในเรื่องของดูแลผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็นผู้ดูแลให้ <coughs> อ่ะเพราะฉะนั้นทุกคน จะบอกว่า นะของเราเป็นหัวน้ำหอมของเราเป็นอ่าน้ำหอมนำเข้ามีใบเซอร์นะคะแล้วก็สามารถส่งออกได้นะคะซึ่ง ไม่ต้องห่วงค่ะเมื่อถูกตรวจสอบหรืออะไรส่งออกได้หมดทุกประเทศนะทุกคนนะถ้าหมดแล้วก็อย่าบอกว่าทำไมฉันไม่รู้ล่ะว่ามันจะหมดเร็วแบบนี้คือขออนุญาตบอกตรงนี้นะคะว่า ครูต้องบอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหมดแล้วมันจะนะคะคนที่ไม่ได้ก็จะงอกระจองงอแงใครที่แบบไม่ไปโพสต์อะว่าให้จองฟรีอันนี้ก็เสียใจด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเราให้ตามบัตรจองเดี๋ยวจะหาว่าครูไม่จริงอะไรแบบนี้ต้องให้ตามบัตรจองค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ครูและผู้บริหารประชุมกันสั่นสะเทือนมากนะคะว่า <laughs> น้ำหอมเราจะพอไหมนะคะเออ มันนะมัน พูดได้แค่นี้นะคะมา